สังโยชน์เนี่ยมีสิที่ผูกสัตว์ให้ติดอยู่ในภพในสังสารวัตรเนี่ยนะสักยทิทิฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาก,กามราคะพยาบาทรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธจฉอวิชาสิบอย่างเนี่ยนะมันทําให้เราเนี่ยออกจากสังสารวัตรการเวียนเกิดเวียนตายนี้ไม่ได้ห้าเบื้องต่ำห้าเบื้องสูงนะรวมเป็นสิบ ดังนั้นความสําคัญอยู่ที่ข้อที่1สักยะทิฏฐิสักยะแปลว่าความยึดถือว่าเป็นตัวตนทิฏฐิคือความเห็นวันนี้ผูุ้ิชนเราทั้งหลายเนี่ยกำลังยึดติดว่ารูปนี้เป็นเราตาเป็นของเราหูเป็นของเราจมูกลิ้นกายใจเป็นของเราแต่พระผู้มีพระภาคบอกว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจงรับมันสิ